ามารถที่จะไปรูปได้ก็เป็น
ประเด็นที่พี่ทวีพูดมาถึงเรื่องของ หลังโควิดผ่านไปแล้วเราจะไปต่อกันยังไงเนี่ยก็เป็นอีกการบ้านอีกข้อหนึ่งนะที่ผมก็กำลังทำอยู่แล้วก็เข้าไปดูเนื้อหาของสภาพัฒน์นะ
ครับ
ที่เสนอเรื่องราวเข้าไปใน
ครับ
สภาเรื่องของงบประมาณปีนี้ ผมไม่เห็นเลยนะว่าสภาพัฒน์จะมีชุด มาตรการอะไรนะ ในการที่จะฟื้นประเทศหลังโควิด
อืม
ไม่มีเลย
อืม
แล้วผมก็ตั้งข้อสงสัยว่าเฮ้ยแล้วภายใต้สถานการณ์ที่โควิดมันกระโชกแรงแบบนี้สภาพัฒน์เป็นหน่วยงานหลักในเรื่องของการทำแผน
อืม
แก้ไขวิกฤตการณ์ทางเศรษฐกิจและสังคมของประเทศเนี่ย ทำไมสภาพัฒน์ไม่มีสมุดปกขาวอะไรสักเล่มหนึ่งอย่างน้อยเนี่ยคุณทำหน้าที่นี้ในการให้คำแนะนำนายกรัฐมนตรีเป็นชุดความคิดชุดมาตรการเบ็ดเสร็จเลยแล้วคุณใส่มือนายกรัฐมนตรีเพื่อนายกใช้เป็นคู่มือในการเผชิญกับวิกฤตการณ์เนี่ยก็ไม่มีนะพี่ทวีคุณสุปัน
อืม
คือเราไม่เห็นเลย ตอนนี้ก็ตั้งหน้าตั้งตาจะทำแผนฉบับ13ให้ออกให้ทันตามกำหนดเวลาก็คือเป็นงานรูทีนนะแต่ว่างานเฉพาะหน้าเฉพาะกิจเนี่ยเฮ้ยคุณต้องมีหน่วยพิเศษแล้วขึ้นมาระดมความคิดเห็นกันว่าเฮ้ยประเทศหลังโควิดเราจะไปยังไงเศรษฐกิจยังไงสังคมยังไงเพราะว่าตอนนี้สังคมมันล่มสลายหมดแล้วไงครอบครัวแตกกระสานซ่านเซนใช่ไหมแล้วตอนนี้ตายกันไปเฉียดเฉียด
อืม อืม
6,000 แล้ว ผมกำลังมองว่า คนที่ตายไปเฉียดเฉียด 6,000 เนี่ยเขามีครอบครัวนะ บางคนอาจจะเป็นพ่อบางคนอาจจะเป็นแม่
อืม
ลูกที่เป็นกำพร้าจะอยู่กันยังไงอ่ะปัญหาสังคมมันรออยู่นะ
เมื่อสัก
คุณคิดอะไรกันบ้างหรือเปล่า
เมื่อสักครู่ก่อนเข้ารายการ
ฮะ
เมื่อสักครู่ก่อนผมเข้ารายการผมทานข้าวอยู่แล้ว
ครับ
เปิดทีวีฟังข่าว
เออ
ข่าวทีวีช่วง มีอยู่ช่วงหนึ่งเนี่ยที่เสนอเรื่องผลกระทบจากโควิดนะครับ
ครับ
ปรากฏว่าคน
เออ ครับ <laughs> พี่ทวีขาดเสียงขาด <laughs> โอเค ฮะเสียงหายไปเลยพี่ทวีครับ ครับ ไม่รู้ก็เข้าใจว่าพี่ทวีกำลังจะสื่อสารว่าไอ้กรณีการสูญเสียจากโควิดเนี่ยมันจะทำให้ สถาบันครอบครัวเนี่ยมันอ่อนแอและจะมีลูกกำพร้า เยอะนะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าจะใครจะมาดูแลอันนี้ก็เป็นบทบาทที่กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ชื่อที่คุณสุปันมักจะเรียก ลำบากเหลือเกินเนี่ยนะครับจะต้องยื่นมือเข้ามานะครับจะต้องคิดแผนอะไรรองรับแล้วเรายังไม่เห็นเลยนะคุณสุปัน เรื่องเหล่านี้นะครับ
คือผมยังคิดง่ายๆว่าตอนเนี้ย กลไกในการขยับในท้องถิ่นเนี่ยผมได้ยินได้ฟังเนี่ยก็กลไกกระทรวงเนี่ยของท้องถิ่นเนี่ยทำงานร่วม
อืม
กับหน่วยงานอื่นในเรื่องของโควิดเนี่ย ก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่ง
อืม ครับ
แต่ประเด็นที่ผมยังเห็นว่าเขายังไม่ชัดเจนมากเนี่ยก็คือว่า ปล่อยเป็นหน้าที่ของสบค
อืม
นั่นก็คือเรื่องของการจัดหาโควิดวัคซีนโควิดที่เด็ก
อืมฮะ
ซึ่งตอนนี้ผมไม่รู้ว่าเด็กจะได้เท่าไหร่ล่าสุดเมื่
ครับ
อวานนี้เห็นทางกระทรวงเนี่ยแถลงออกมาเด็กเราเนี่ยนะครับ
อืม
ตั้งแต่เริ่มระบาดโควิดมาเนี่ยโควิดเริ่มระบาดมาเนี่ย
ครับ ฮะ
เชื่อไหมคุณศักดิ์ชัยดูตัวเลขแล้วน่าตกใจนะเด็กไทยติดโควิดทั้งหมด
อ๋อ
70,000 กว่าคนนะ
โอ้โฮครับ
ตั้งแต่เริ่มระบาดมาเนี่ย
เออ อะฮะ แล้วเสียชีวิตไป
แต่ตอนเราเห็นตัวเลขการเสียชีวิตไม่ได้ระบุเขาไม่ได้ระบุอายุมานี่
อะฮะคือเขาไม่ได้แจงอายุเป็นรายวันอะฮะครับ
ใช่ไหม เนี่ยมันรายการประเด็นแล้วเอ๊ะตกลงจะยังไงแล้วก็
ครับ
ในส่วนของผู้ เขาเรียกว่าผู้พิการเนี่ย
อืม
อันนี้นะอย่างที่เราเคยพูดกันเนี่ยผู้พิการเนี่ยซึ่งเวลา สังคมปกติเนี่ยเขาก็ลำบากอยู่แล้วว่าการใช้ชีวิตอ่ะ
ครับ
แล้วตอนนี้มันมีโควิดอ่ะเขาไม่ลำบากมากมากกว่าปกติเหรอ
อือฮึ
แต่สังคมไทยเราไม่คิดตรงนี้ไง
ครับ
สังคมไทยเราคิดในภาวะที่เป็นพื้นฐานปกติหมด
อืม
เหมือนอย่างที่คุณศักดิ์ชัยเคยพูดให้ผมฟังอะที่ผมไปถามคุณศักดิ์ชัยว่าตกลงไอ้พวก
อืม
SME ที่บอกเงินเหลือ ผู้มีธุรกิจรายย่อยเงินเหลือเนี่ย ที่บอกว่าเงินที่ให้มาเนี่ยไม่มีคนเอาไปใช้เนี่ยรัฐบาลก็บอกไม่มีคนเบิกไม่มีคนเบิกเนี่ยคุณศักดิ์ชัยบอกจะให้เบิกได้ไง
อืม ครับ อืม
มันไม่เข้าหลัก
<chuckles> เขาเอื้อมไม่ถึงอะเขาเอื้อมไม่ถึงมันสุดแขนเขาเอื้อมไม่ถึงอะคุณสุปาน
บอกต้องมีบัญชีผม ก็ไปศึกษาดูนะต้องมีเป็นลูกหนี้ชั้นดีตั้งแต่ปี62ถึง63
เออ อืมๆนั่นแหละ
ก็น่าจะคิดว่านั่นยามปกติบัญชีเขาก็ไม่ดีอยู่แล้วแล้วนี่มันมีโควิดมันยิ่งไม่ดีใหญ่ทำไมเราไม่คิดในเชิงประจักษ์ข้อเท็จจริงไง
ใช่ ใช่ ใช่ใช่นั่นแหละนั่นแหละ
เนี่ย ผมก็เลยคิดว่าเนี่ยกลไกรัฐเนี่ยมันยึดติดกับระเบียบกฎระเบียบมากแล้วก็ไม่พลิกแพลงไม่ปรับ
ครับ
พูดถึงหมอชนบทที่เข้ามาเนี่ยตอนแรกเนี่ยเขามานะ
อืม อืม
แล้วเขาก็พูดแบบคุณศักดิ์ชัยพูดเลยมันต้องล็อกคอตีเข่าล็อกดาวน์แล้วต้องไล่ฉีดวัคซีนเลยคือตะลุมบอล
ครับ เออใช่ใช่
แล้วเขาเสนอไว้4ข้อนะแล้วผมก็เห็นกทมทำอะไรแล้วผมเชื่อว่า
ครับ เออ
หมอจุ๊บเนี่ยสุพัฒน์เนี่ยเขาไม่ได้เป็นหมอที่เรียนเป็นหมออย่างเดียวนะ
ครับ ครับ อืม
เขาเป็นหมอที่เติบโตมาจากผู้นำนักศึกษาที่เป็นนักกิจกรรมเป็นนายกองค์การนักศึกษาของนายกสโมสร
อืม
จุฬามาก่อน ทำกิจกรรมมาก่อน
ครับ
แล้วเขาวิธีพิจารสังคมเนี่ยตอนนี้เขามาเป็นแพทย์ชนบทไง
เออ ใช่ประธานชมรมแพทย์ชนบทครับ
ใช่ไหมฮะ เขาจะคิดเป๊ะเลยแล้วแต่ก่อนเนี่ยตอนเขาไปเป็นแพทย์อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยที่ผมเคยเล่าคุณศักดิ์ชัยฟังอ่ะ
อืม อืม ครับ
พอเขาจะมีอยู่ปีหนึ่งเขาจะให้หมอเลือกใช่ไหมเขาเรียกว่าอะไรอ่ะหมอเรียน5
ครับ เออ
ปีแล้วจะเลือกไปอยู่โรงพยาบาลใช่ไหม
อืม
สุพัฒน์ก็ถือโทรโข่งมาเลยมายืน เขาเรียกว่าไฮปาร์คเชิญชวนให้หมอ
อืม ครับ
เลือกไปอยู่ต่างจังหวัดไปอยู่โรงพยาบาลต่างจังหวัดผมบอกให้มันคุ้มบอกว่า
อะฮะ ครับ อืม
ปีหนึ่งได้ไป2 คน 3 คนมันบอกคุ้มนะ
อืม
มันบอกเหนื่อยเดี๋ยวก็หายแต่ได้หมอไปอยู่ต่างจังหวัดคนเนี่ยมันช่วยคนได้เป็นร้อยคนเป็นพันคนผม
ครับ อืม ใช่ใช่ได้มหาศาลครับใช่
เพราะวิธีคิดเนี่ยเขาจะเข้าใจเชิง
เออ
โครงสร้างเชิงสังคมเนี่ย นะฮะ
ครับ
เนี่ยถ้าจะเชื่อหมอเนี่ยเชื่อหมอจุ๊บเถอะ
อืม
หมานะเชื่อเป็นบางครั้ง
อืม
ใช่ไหม
ครับอืมอะฮะ <chuckles>
ที่เขาบอกเชื่อหมาอย่าเชื่อหมอผมบอกไอ้หมอคนนี้เชื่อเถอะหมาเนี่ยเชื่อเป็นบางครั้งนะฮะ
อะฮะ ครับ
พอมาสุดท้ายเนี่ยผมอยากจะบอกว่าถ้าพี่น้องข้าราชการเนี่ยคิดว่าตัวเองจะอ้างกฎระเบียบเนี่ย
อะฮะ
นะครับว่าไอ้นู่นทำไม่ได้เนี่ยผมอยากให้คิดแบบนี้เลยว่าไอ้สิ่งที่คุณกำลังจะอ้างกฎระเบียบว่ามันทำไม่ได้คุณกำลังปกป้องตัวเองหรือเปล่า
อืม อืม ใช่ครับ
ถ้าคุณคิดว่าคุณกำลังจะอ้างกฎระเบียบไอ้นู่นมันทำไม่ได้นี่ทำไม่ได้บอกให้คุณคิดว่าเฮ้ยเรากำลังปกป้องตัวเองแล้วไม่ช่วยเหลือคนอื่นหรือเปล่า
อืม อืม ครับ แล้ววันหนึ่ง
มันจะสะท้อนอีกมุมนึงเลย
ใช่ไหมแล้วถ้าวันหนึ่งเนี่ยเหตุการณ์แบบเนี้ย มันเกิดขึ้นกับคนใกล้ชิดของคุณในครอบครัวคุณเนี่ย
ครับ ฮะ
คุณจะแสวงหาแนวทางโดยที่ก้าวข้ามกฎระเบียบไหมล่ะ
ฮะครับ
คือคุณต้องเอาตัวเขาตัวเรามา
ฮะ
เอาใจเขาใจเรามาเทียบกัน
ครับ
คือวันนี้เพราะ
แล้วก็สุดท้ายนะ
เออ ครับ
ผมเสนออีกอย่างหนึ่งสมาคมธนาคารเนี่ยช่วยไปจัดระเบียบเถอะเพราะเมื่อกี้
เออ
ที่ผมพูดเนี่ยที่ทำงานมาที่ไม่ใช่ข้าราชการเสาร์อาทิตย์เนี่ย
ครับ
หมายถึงธนาคารเนี่ย
อะฮะ
ธุรกิจมันจะเดินได้
อะฮะครับอืม
ใช่ไหมมันไอ้พวกที่อยู่ในแบงก์น่ะในห้างอ่ะเอามันออก
ใช่ อืม
เอามาช่วย
ใช่ อะฮะ
จาก 3:30 ใช่ไหมไปถึงทุ่มนึงก็ได้เอาถ้ากลัวทุ่มครึ่งแล้วกลัวจะโดนปล้นก็
อืม ครับ เออ
ถึงทุ่มหรือ 6 โมง
เอาสัก 6 โมงก็ได้
ใช่ไหม
<chuckles> อะฮะใช่
รถรางมันก็ไม่ติดนี่ใช่ไหม
เออใช่รถไม่ติด
เพราะตอนนี้เขาก็ work from home แล้วเสาร์ที่ก็เปิดอาจจะเปิดสัก
อืม ครับ
เสาร์ที่เปิดตั้งแต่ 8:30 ถึงบ่าย 3:30ก็ได้
อะฮะ
ระบบมันเปิดอยู่แล้วอ่ะใช่ไหม
ครับ ใช่ใช่ ใช่
บุคลากรคุณก็มีอยู่แล้ว
เออ
ธุรกิจมันจะเดินได้ขยับได้ใช่ไหม
อืม อะฮะครับ
แล้วก็ขออนุญาตขายของหน่อยได้ไหม
ไปที่พี่ทวีครับ เสาเสวนาเลยนะ
พี่ทวีกลับอะไรใช่ไหมเชิญพี่ทวี
พี่ทวีจะเติมอะไรไหมฮะ
พี่ทวีกลับมายัง
ครับ พี่ทวีสงสัยหายไปเลยวะ ครับ
เสาเสวนาพรุ่งนี้
ใช่
เสาเสวนาพรุ่งนี้ก็จะไปตามหาวัคซีน เพราะว่าเมื่อวานพี่สาวผมอยู่โคราช
อืม
บอกตกลงไฟเซอร์มันมาหรือยัง
อืม ฮะเขาว่ามาแล้วนะ
เขาบอกผมก็บอกมาแล้วแล้วทำไมมันไม่ถึงโรงพยาบาลสักที
ครับ
ใช่ไหม
เออ
มันมาแต่ตัวเลขหรือเปล่าเขาบอกว่าเขา
อืม อืม
มาแล้วมาแล้ว แต่ตอนนี้เขามันจัดสรรอยู่ว่าจะไปไหนบุคลากรทางการแพทย์ก็เริ่มถามไงเฮ้ยมันมาต้องนานแล้วแล้วนี่มัน6
ครับ อา
วันแล้วทำไมมันไม่ถึงด่านหน้าสักที
ครับครับอืม
นี่คือกระบวนการการจัดการผมเคยถามเขาไปเขาก็บอกว่ามันมีปัญหาเรื่องการจัดเก็บ
อืม
อย่างที่ผมถามใน
อืม
Facebook ผมว่าคุณศักดิ์ชัย
ครับ
ไอ้รถเทรลเลอร์ห้องเย็นอ่ะ มันอุณหภูมิติดลบเท่าไหร่
อืม
ผมไปนั่งไล่ดูนะเขาบอกมันได้ตั้งแต่เท่าไหร่อ่ะจนลบ25
อืม
องศาลบ อะไร กี่องศาเนี่ยแล้วถ้าเผื่อว่าเราจะปรับให้มันเพิ่มเป็น
ครับ
70-80 องศาได้ไหมลบอะนะ
อือฮึอือฮึๆ
แล้วก็เราอันนั้นเนี่ยเป็นคลังเก็บวัคซีนในตัวจังหวัดหรือตัวอำเภอเลย
ครับอืม
วัคซีนคลังวัคซีนเคลื่อนที่ในท้องถิ่นเลยแล้วก็ไอ้รถห้องเย็นรถปิกอัพขนาดเล็กอ่ะ
ครับ เออ
ใช่ไหมเป็นตัวที่
ๆครับ อืม
คลังวัคซีนในชุมชนเลย
อืม
ผมว่ามันจะช่วยได้นะผมก็คิดได้แบบนี้เนื่องจากว่า
เออ ครับ อืม
คิดดูว่าแต่ผมคิดว่าทำได้คนไทยเราเก่งอยู่แล้วล่ะลองดูสิพรุ่งนี้ก็จะคุยเรื่องตามหาวัคซีนไฟเซอร์
อือฮึ อือฮึ ครับ
นะครับ แล้วก็จะไปเจาะเรื่องกทมตอนนี้มีคนติดอยู่เท่าไหร่แล้วก็เด็กยอดเด็กที่ติดวัคซีนที่ติดโควิดเนี่ยมันเป็นยังไงนะฮะ
อืม อืม ที่ติด อะฮะ ครับ
แล้วก็ peak พวกนี้ดิพวก peak พวกเนี้ย
อืมใช่
ผมป
ครับ
มเก็บเห็ดในลาวได้ฉีดวัคซีนเนี่ยปมเนี่ย fake news เนี่ยมันมาจากตรงไหน
เออครับ
ผมแกะไปมาหมดแล้วแต่แหล่งข่าวบางคนอาจจะบอกไม่ได้
อืมอืม ครับเออ
นะแกะไปรู้แล้วปมเนี่ยที่บอกว่าได้ฉีดวัคซีนมาจากไหน
อะฮะ
นะ
อืม
ผมกับคุณมนตรีทำการบ้านหนักมากเรื่องนี้รู้แล้วว่า
เออ
มันมาจากที่ไหนนั่นคือเรื่องนึงแต่จริงๆแล้วที่มันพีคในพีคแต่คนไม่สนใจ
<laughs> ครับ เออ
การเมืองในสภานอกสภาทำไมต้อง7 สิงหา
ครับเออ อะฮะ
ทำไมต้อง7 สิงหาพรุ่งนี้จะว่าตั้งแต่
เออ
สัญลักษณ์ของ 7 สิงหาเนี่ยบางคนบอกว่ามันเสียงปืนแตกของพรรคคอมมิวนิสต์ประเทศไทยนั่นคือประเด็นหนึ่ง
อืม ครับ อืม อืม ครับอือฮึบางคนบอกว่าเป็นวันระพี
แต่มันเป็นนัยยะอะไรอีกหลายอย่าง
ครับ
ทำไมต้อง7 สิงหาเนี่ยพรุ่งนี้หาคำตอบกันแล้วก็
อะฮะ
พรุ่งนี้นะเปิดประเด็นคุยเนี่ยจะยกตัวอย่างนิติบุคคล
อืม
หมู่บ้านจัดสรรหมู่บ้านหนึ่ง
ครับ
ที่ เอานิติบุคคลเนี่ยมาประสานงานกับหน่วยงานของรัฐในท้องที่เนี่ยแล้วสามารถดูแลผู้ป่วย
อืม
ที่เป็นโควิดที่ลงทะเบียนอยู่กับบ้านได้แล้วทำงานได้อย่างดีด้วย
อืม
อย่าคิดว่าทำไม่ได้ผมพรุ่งนี้จะเอาไป
อ๋อ เออชุมชนจัดการตัวเองอะฮะครับ
ชุมชนจัดการตัวเองเนี่ยเราพูดแต่นิติบุคคลที่บ้านจัดสรรเลย
อะฮะ ใช่ใช่
ใช่ไหมแล้วตอนนี้เนี่ยอย่างที่คุณศักดิ์ชัยก็อยู่กับเวทีของตรวจสอบข่าวปลอมของสภาวิชาชีพไหมตอนนี้ชุมชนเขาบีบรัฐแล้วนะ
อืม อืม ครับ ครับ อืม
ที่ร้อยเอ็ดสารคามสร้างโรงพยาบาลสนามเองวัดเป็นตัวนำพระในกรุงเทพไล่ไม่ให้เผาศพ
อืม ครับ เออ
แต่วัดต่างจังหวัดตั้งโรงพยาบาลสนาม
ครับ
เอาดิ
อืมอะฮะ
ใช่ไหมเถียงนาก็โมเดลเริ่มเกิดแล้วคือไม่ได้เป็นตะเถนตีความอ่ะใช่ไหมเขาประเภทเฮ้ย
ใช่ๆ อือฮึ ครับ
มันสามารถที่จะ
อืม
ไม่ใช่เถียงนาที่ไปตั้งอยู่กลางนาในรูปแบบเถียงนาจะตั้งอยู่ในที่ชุมชนก็ได้พอเสร็จประโยชน์ก็ใช้อย่างอื่น
อืม อะฮะ ครับใช่เออ
นี่แหละครับ
โอ้น่าสนใจพรุ่งนี้ก็ต้องชวนแฟนๆของชวนหาเรื่องไปตามฟังเสาเสวนานะครับ 96.5 เวลา 10 โมงเป็นต้นไปนะครับถึงเที่ยงครับ
ถึงเที่ยง กับ
อ่า